เอาเลยครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกๆคนเลยนะผมสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมต้นกล้านะผมเราอยู่ในช่วงรีวิวกิจกรรมใหม่นะครับผมนะวันนี้งดดูการแข่งขันไปก่อนนะผมไว้ดูต่อ อี พี ที่เจ็ดในอ่าวันอื่นแล้วกันนะครับผมวันนี้เรามาดูกันก่อนว่ามีอะไรอัปเดตและมันจะเท่ขนาดไหนนะครับใครที่ว่าหลงเข้ามาในช่องกล้าแล้วนะผมอย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe และกดไลค์ให้กล้าด้วยนะครับขอบพระคุณครับผมอ่ะเรามาดูเลยดีกว่าผมอยู่ที่หน้า Lucky Royale นะผมนี่เลยนะผมมันจะเป็นตู้นะครับผมที่ว่าแบบเขาเรียกว่ารวมเซตต่างๆมาอยู่ในตู้นี้นะผมซึ่งใครที่แบบว่ายังไม่มีเซตเลยผมว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับดังนั้นน้องๆต้องเลือกก่อนนะของรางวัลที่ว่าเราไม่ต้องการสองชุดนะครับผมอ่ะผมไม่ต้องการชุดนี้กับชุดนี้แล้วกันเพราะผมมีแล้วนะครับ ฟึบออกไปเลยครับผมเริ่มต้นที่การหมุนสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมคิดว่ามันน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะเพชรเนี่ยหรือว่ามันจะไม่เพิ่มขึ้นอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับผม อ่าหนึ่งชุดนะครับซื้อต่อนะครับผมสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรราคาเดิมครับแสดงว่ามันต้องเป็นสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรทั้งหมดเลยนะครับผมทุกคนอ่าก็เหมือนว่าชุดหนึ่งก็สองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรอ่ะใครไม่มีก็คุ้มอ่ะแต่เหมือนผมเนี่ยผมมีหมดแล้วไงประเด็นน่ะสุ่มต่อเลยครับผมสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรครับ ตืดมีแล้วเหมือนกันครับสุ่มต่อครับ ผมว่านะชุดที่ผมต้องการเนี่ยน่าจะออกชุดสุดท้ายแน่นอนครับดูทรงแล้วเนี่ย ชุดสุดท้ายแน่นอน เฮ้ย ได้แล้วอย่างนี้ก็ถือว่าดีนี่ครับ แจมแมวแจมโบ๊ะอย่างนี้คือแจมโบ๊ะเลยนะครับผมไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มนะครับโอ้โห อย่างนี้ถือว่าแจ่มนะครับผมนะ พี่ก้าเสียเพชรไปในกิจกรรมนี้นะผม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ เพชรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดน้องๆเหมาหมดเลยนะครับผมแล้วก็บวกต่อแป๊บหนึ่งถ้าน้องๆจะเอาหมดตู้เลยนะผมก็ สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง เพชรนั่นเองนะผมในการเหมาทุกชุดทุกเซตที่เราต้องการนะครับผมเพื่อนๆพี่ก้าไม่ต้องสุ่มต่อแล้วพี่ก้าได้ชุดที่พี่ก้าต้องการมาแล้วนะครับโอเคของก็จะเข้ามาอยู่ที่หน้าแพ็กเกจกันเลยนะครับผมกดเปิดใช้งานเลยครับผมห้าชิ้นเนี่ยผมสวมใส่ครับโอเคเรามาดูในส่วนเสื้อนะผมว่าเสื้อซ่อนกระเป๋าได้ไหมเยสเสื้อสามารถซ่อนกระเป๋าได้ด้วยผมทุกคนครับอย่างนี้นี่ถือว่าแจ่มหน่อยเออมีเอฟเฟกต์ด้านหลังซ่อนกระเป๋าได้ถ้าซ่อนไม่ได้มันไม่เฟี้ยวนะครับเจมนะและสามารถซ่อนเกาะได้ด้วยนะครับผมทุกคน เท่อย่างเงี้ยถือว่าแจ่มแมวเลยครับผมทุกคนเป็นไงชุดของเรานะครับผมทุกคนครับอ่ะเดี๋ยวเราพาไปลุย rank ดูดีกว่าว่าจะเป็นไงบ้างกับการลุย rank กับชุดใหม่ของเรานะครับ เอาละครับตอนนี้ต้นกล้าเข้ามาอยู่ที่หน้าล็อบบี้แล้วนะครับผมโหนี่ถ้าเกิดเราถือไฟสีแดงน่าจะเท่กว่านะเนี่ยเป็นไงคนดูชุดมันมีสบายด้านหลังแล้วมันมีเอฟเฟกต์ตรงด้านหลังอยู่ด้วยนะผมนั้นเนี่ยมันซ่อนกระเป๋ามาให้ผมว่ามันก็ทำถูกกันเนาะเห็นไหมเอฟเฟกต์ด้านหลังเวลาหยุดเห็นไหมครับมันจะเป็นคล้ายๆแบบคลื่นออกมาปุ๊บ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 ตลอดนะครับผมดูนะผมนึกถึงลำโพงอะไรคลื่นอย่างเงี้ยเหมือนลำโพงเวลาไอ้ลำโพงเบสมันสั่นอะตุ่ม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 ออกมาอ่าดูในเกมครับผมทุกคน ชวบต้นกล้ากระโดดลงมาแล้วจ้าเป็นไงชุดสวยไหมฮะผมนะแขนด้านข้างขวานี่จะสวยหน่อยนะครับผมว่าจะมีแบบสีส้มๆติดอยู่นะครับผมเท่กว่าเนาะด้านขวาเนี่ยชวบลงมาถึงพื้นแล้วจ้าเหมือนจะมีคนนะเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆอยู่นะครับผมอยู่ด้านหลังผมเนี่ยใช่หรือเปล่ามาเช็คก่อนดิ เขาน่าจะไปทางอื่นนะครับผมหรือไม่อยู่บนฟ้าอยู่ไม่น่ามีแล้วฮะ โอเคเราจะไม่เล่นในส่วนของปืนสไนอยู่แล้ววันนี้ไม่ต้องห่วงนะผมน้องๆเบื่อกันแล้วฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทางแดงเฮ้ยเดี๋ยวก็เจอ เอ็ม สี่ ต้นกล้าคอมโบเข้าให้หรอก หาไปก่อนนะวันนี้เก็บฟาร์มของไปก่อนนะครับผม ด้านหลังน่าจะไม่มีใครครับ ชุดมันก็สวยดีนะผมว่ากางเกงมันเท่อยู่นะถ้าเอากางเกงไปใส่กับชุดแบบว่าแบบสายลงสายอะไรผมว่าน่าจะดูเหมาะนะ น้องๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกิจกรรมนี้บ้างนะผมสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเนี่ยผมก็สามารถลุ้นชุดได้หมดเลยดูดิผมว่าค่อนข้างจะโอเคนะราคามันไม่ได้แพงมันไม่เหมือนแบบว่าแบบทีละเก้าแล้วไปจบที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรจบที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เพชรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นสองร้อยเก้าสิบเก้าเราได้สุ่มไปเรื่อยๆสุ่มไปเรื่อยๆนะครับผมผมว่าโอเคอยู่และผมไม่ต้องเหมาหมดตู้เมื่อกี้ก็ถือว่าดีใจแล้วฮะถ้าเหมาหมดตู้อีกน่าจะเศร้าเลยนะปกติต้นกล้าเนี่ยเขาหมดตู้ตลอดนะครับแต่วันนี้ดวงดีนิดนึงได้ประหยัดไปห้าร้อยเพชรนะเฮ้ยเราเจอ เอ็ม สี่ แล้วครับผมปืนที่เราต้องการนะครับผมนี่แต่มีเหรียญแค่สองอันเองอ่ะอัพได้แค่เวลหนึ่งอ่ะเจอเหรียญอีกแล้วสวยพี่สวยพี่เอามาเยอะๆเอามาเยอะๆถ้ากระเป๋าไม่มีเลยนี่โทเค็นเก็บไปด้วยนะผมเพื่อไปเอาชุดใหม่นะครับผมชุดใหม่เขาแจกฟรีนะเราเก็บโทเค็นไปเล่นกิจกรรมเนี่ยสะสมไม่ครบสี่ภาคนะผมแค่นี้ง่ายๆเลยนะ โอเคปืนเราอัปเกรดขึ้นเลเวลสองนะครับเดี๋ยวเราไปต่อที่หอดูดาวแล้วกันนะครับผมตรงนั้นเป็นวงฟ้านะ น่าจะมีของเลเวลสามอยู่น่าจะมีของดีเยอะอยู่ มีคนหรือเปล่าวะต้องเช็คก่อนนะวงฟ้าเราลืมไปหรือเปล่า มันชอบมีคนมาหาพวกปืนสนง sniper กันนะครับผมแต่เราไม่เล่นไม่ต้องห่วงนะเพื่อนๆผมเจอกระเป๋าสามแล้วสวยพี่สวยเก็บมาแต่เหรียญไม่ค่อยมีอะดิในพื้นที่ตรงเนี้ยเอาละครับเจอซองควงแล้วปืนโปรดของเราแจมแมวจังหวะนี้ โอเคก้าขอฟาร์มสักครู่หนึ่งนะผมเดี๋ยวออกไปไล่ยิงกับชุดใหม่ของเรานะผมได้โชว์กันหน่อยว่าเฮ้ยมันเท่หรือเปล่าอะไรเงี้ยใครที่เห็นชุดเราก็ต้องแบบไปสุ่มกันนะครับสามสิบสองคนครับผมว่าของผม full นะ full จัดเลยอะ โอเครับปืนขึ้นเลเวลสามนะผมถือว่าสุดยอดแล้วเต็มละเต็ม max แล้วทีนี้เราจะไปไล่คิวกันแล้วผมกับชุดใหม่ที่โคตรจะสีจะเด่นเลยนะครับผมสีแดงอ่ะมีเอฟเฟกต์อีกมองเห็นแต่ไกลอ่ะรับรองอ่ะ ดีดเข้าเมืองไปเลยจ้าไปแล้วฟึบฟับไม่มีใครนะผมแถวนี้ปลอดภัยเอ้ยเสาเสาเสาชิบหาย ตัวว่าแล้ว พื้นที่ตั้งเยอะแยะไม่ลงแม่งเอ้ยโอกาสหนึ่งในล้านมั้งเนี่ย โอ้โหรอดที่เกือบตายโอ้โห ยี่สิบเจ็ดคนครับทางนี้ไม่เจอใครนะ ไอ้น้องโผล่มาเหอะเดี๋ยวพี่สอนเองรู้จักต้นกล้า เอ็ม สี่ เขาโหดแค่ไหน มีรถจอดครับแสดงว่ามีคนขับรถมาฟาร์มแถวนี้ครับมันต้องมีคนแน่นอนฮะนั่นฮะนั่นฮะนั่นฮะด้านหน้าฮะ ด้านหน้าโอ้ยกลางโคโน่ผมนะกลางโคโน่ครับกลางโคโน่ไอ้น้องเองไม่รอดนะโคโน่หมดเองไม่รอดนะพี่เตือนนะ ควรจะรีบรีบรีบหนีนะอืม สไตล์ยิงเรียกอ่ะ อ่ะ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 เจ็บเจ็บเจ็บบอกเลยว่าจุกจุกจ้าจุกจุกจ้า เฮ้ยเอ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 ้ยดวงดวงอย่างนี้โดนโดนโดนเลยดวงดวงอะไรล่ะก้าเอ้ยโดนนี่แม่ออกดวงดวงดวงเฉยผมทุกคนฮะไปแล้วหนึ่งคิวครับผมมายิงหลังผมนะขึ้นมาจากคาตูแน่นอนแต่ตัวด้านซ้ายนี่แหละผมยังอยู่ฮะไม่ยอมไปไหนครับกดไลค์ไปหนึ่งทีขอบคุณครับ เฮ้ยวิ่งแล้ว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 ก็โดนดิครับเอ้า อยู่ๆเรื่องวิ่งมาหาเราเฉยเขาน่าคิดว่าเราไปแล้วนะครับผมก็เลยวิ่งมาเช็คนะครับจะขึ้นมาตุ๋ยตูดเราสุดท้ายโดนเราตุ๋ยกลับไปดิผมยังคาใจทางนี้ผมว่ามีคนหรือเปล่าเพราะเห็นมีรถสปอร์ตจอดครับขอมาเช็คอีกรอบนึงครับ ผมรอฝั่งนี้แป๊บเดียวคนเหลือสิบคนเลยครับผมเดี๋ยวผมไปหาคนในเมืองดีกว่าครับไม่อยากเสียเวลาแล้วเพราะผมต้องการคิวเยอะๆเนี่ยมันไม่เจอคนเลยอ่ะเอ้ยนั่นไงมีไอวอลแล้วครับผมสีเขียวครับว่าแล้วต้องมีคนครับมีจริงด้วย เรียบร้อยอีกหนึ่งครับแล้วเขายิงใครเนี่ย เขาหันหน้าไปสอยใครทางด้านนี้อ่ะมีคนอีกแล้วเนี่ย เหลือเจ็ดคนในผมวงนี้ฮะ แต่คนก็ยังน้อยอยู่นะจริงๆมันน่าเหลือสิบห้าคนยี่สิบคนน่าจะมันหน่อยนะครับผมเหลือหกแล้วครับผมโอ้โหเร็วเกินเพื่อนเอ้ยเขายิงกันตรงไหนวะเนี่ยวะซาน เฮ้ยป้อมฮะ เรียบร้อยเม็ดเดียวสองร้อยกว่าโอ้โหนั่งนิ่งๆนะผมมองอีกด้านหนึ่งนะผมโดนยิงหลังแตกเลยอย่างเงี้ยหัวแตกไปเรื่อยครับ โอ้โหหนีไปแล้วฮะเหมือนว่ามีคนบนป้อมฮะมีคนบนป้อมมีคนบนป้อมมีคนบนป้อมอุ้ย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  อุ้ยยิงไม่โดนฮะ โขบเล็งไม่เจอครับ โอ้กระทะกระทะรัวๆกระทะรัวกระทะรัวโอ้โห มันก็เกือบตายอยู่แล้วนะเมื่อกี้เนี่ยแค่นิดเดียวเอง คนขับรถคนขับรถคนขับรถรถพัง รถพังรถพังจังหวะนี้ต้องวิ่งครับผมแน่โดยตัวขวานั้นยิงนะครับ ตายบอก อุ้ยอุ้ยเกือบตายผมเกือบตายครับไม่ประมาทเลยครับผมช็อตนี้ฮะโอ้เกือบตายเองเขายิงเข้าหัวผมด้วยนะครับผมโชคยังดีที่ว่าไอ้ตัวป้อมมันยิงผมไม่ได้ผมมันปิดไอ้วอลไว้อะแม่นผมแม่นแม่นผมดิ้นเลยผมโดนแค่เม็ดเดียวเมื่อกี้ เอาดีเอาดีเอาดีมาดิมาดิโอ้โหเป็นปืนวีเอสอีกแล้วผมปืนที่ผมเกลียดเกลียดนะครับผมทุกคน อ้าวป้อมมันโอ้โหไม่รอดวงนี่หว่าหำ วิวีเอสมาแล้วครับผมนะนี่เขามาแล้วครับเขามาแล้วตัววีเอสครับโอ้โหผมเกลียดปืนนี้มากเลยมันยิงแบบมันเกรียนอะ damage พิษมันอะโคตรเกรียนเลย อ่าเรียบร้อยเข้าไปโดนระเบิดผมเฉยอันนี้ก็งงเหมือนกันครับเอาละครับวงเราผมเหลือหนึ่งหนึ่งเลยครับเหมือนเขาอยู่ข้างล่างนะครับผมทุกคน มาดิลูกมาดิมาดิลูกจัดไปชุดเดียวเน้นๆไม่ต้องพูดเยอะเข้าหัวนะครับผมนะปืนมันรัวเกินไปนะครับผม รัวจัดเลยอ่ะรัวรัวโคตรๆเลยนะฮะเป็นไงชุดใหม่แล้วต้องได้แชมป์ผมทุกคนบอกแล้วสไตล์ต้นกล้าแต่กางเกงสวยจริงกางเกงสวยจริง Heroic เดี๋ยวพี่ก้าจะลองมาแต่งตัวให้ทุกคนดูนะผมถ้าใส่พวกชุดผู้หญิงกล้ามทองกล้ามทองเก่งวันเนี่ยจะสวยจริงหรือเปล่านะครับผมที่หนึ่งนะผมเจ็ด kill สองพันแปดสิบหก damage นะครับผมก็ได้เจ็ด kill ตามที่เราต้องการจริงๆอ่ะโอเคนี่คนนะพี่ก้าเอากางเกงมาใส่กล้ามทองทุกคนดูนะผมเฮ้ยมันสวยนะเว้ยมันสวยจริงเพราะกางเกงมันมีเอฟเฟกต์ด้านข้างตรงนี้อ่ะเนี่ยใส่กล้ามทองก็จะเท่เลยเอ้ยพูดอะไรอ่ะพูดอะไรพูดอะไรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าอย่ารีวิวอยู่อย่าพูดแทรกขอร้องทีหลังอ่ะอย่าพูดแทรกโอเคใครที่ว่าชอบชุดนี้ผมน้องๆก็สามารถเข้ามาสุ่มในตู้กันได้ผมครั้งละสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมวันนี้พี่ก้าต้องขอตัวกราบลาทุกคนไปแล้วเพียงแค่นี้นะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
We all deserve.